ถอดรหัส Personal Branding หมื่นล้าน HudaKattan ผู้ก่อตั้งแบรนด์ความงามระดับโลก Huda Beauty ปัจจุบันเธอมีมูลค่าทรัพย์สินกว่า 550 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 17,000 ล้านบาท สาเหตุแห่งความมั่งคั่งมาจากไฮไลท์ 3 ข้อในผังพลังชีวิตของเธอ เดี๋ยวอิมจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ ไฮไลท์ข้อ 1 ในศาสตร์จีนวิชาปาจื้อ ทุกคนมีผังพลังชีวิตที่มีจุดบ่งชี้ความสำเร็จเป็นของตัวเอง ตัวตนของ HudaKattan เป็นคนธาตุน้ำหยิน หรือหยิน Water Personality คนธาตุน้ำหยินจะประสบความสำเร็จต่อเมื่อสามารถดึงพลังน้ำหยินออกมาใช้ ในการสร้าง Personal Branding หรือแบรนด์บุคคล เพื่อขับเคลื่อนแบรนด์สินค้าอีกทอดหนึ่ง น้ำหยินเปรียบดังเมฆหมอกเป็นไอน้ำที่เปลี่ยนแปลงรูปร่างได้อย่างอิสระ เหมือนน้ำค้างที่ให้ความชุ่มชื้นกับพืชพันธุ์ในยามเช้า คนธาตุน้ำหยินจึงมีความสามารถในการสื่อสารให้ความรู้ และทำให้ผู้ฟังคล้อยตามได้ง่ายโดยไม่รู้ตัว และ HudaKattan ได้ต่อยอดคุณสมบัติของคนธาตุน้ำหยิน ด้วยการแทรกซึมอย่างนุ่มนวลผ่านโลกออนไลน์ เธอเริ่มต้นจากการเป็นบล็อกเกอร์ ซึ่งเป็นวิธีการที่สมบูรณ์แบบของน้ำหยิน คือการค่อยๆ ให้ความรู้ แบ่งปันเทคนิคการแต่งหน้า และสร้างความสัมพันธ์กับผู้ติดตามทีละน้อย เหมือนสายฝนที่ค่อยๆ ซึมลงในผืนดินจนชุ่มชื้น ไฮไลท์ข้อ 2 HudaKattan เลือกธีมของ Personal Branding และเลือกกลุ่มเป้าหมายทางธุรกิจได้ถูกกับผังพลังชีวิตของตนเอง จากการวิเคราะห์การจัดเรียงตัวของธาตุทั้ง 8 ช่องในผังปาจื้อของ HudaKattan อิมคำนวณแล้วพบค่ะว่า HudaKattan มีธาตุให้คุณด้านการเงินอันดับหนึ่งหรือ favorable element อันดับหนึ่งเป็นธาตุไฟ ซึ่งทั้ง personal branding และกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของ Huda Beauty เป็นสไตล์ที่ตรงกับธาตุไฟแบบเข้มข้นธาตุไฟเป็นตัวแทนของความงามและความโดดเด่น ธุรกิจเครื่องสำอางและความงามจัดเป็นธุรกิจธาตุไฟโดยตรง เพราะมีจุดประสงค์เพื่อทำให้ผู้คนดูดีขึ้น มีสีสันและเปล่งประกาย ผลิตภัณฑ์อย่าง Eyeshadow Pigment แน่น ลิปสติกสีสด และไฮไลเตอร์ที่แวววาวโดดเด่นล้วนเป็นตัวแทนของธาตุไฟทั้งสิ้น ไฮไลท์ข้อ 3 HudaKattan เลือกวิธีนำเสนอตัวตนได้ตรงกับ character ของดาวเทพในผังพลังชีวิตระบบปาจื้อด้านการงานของตัวเอง อิมได้วิเคราะห์พลังชีวิตด้านการทำธุรกิจของ HudaKattan แล้วพบค่ะว่า พลังดาวเทพด้านการงานของเธอคือดาวเพียงอิง ดาวเพียงอิงเป็นตัวแทนของปัญญานอกกรอบ และการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง คอนเทนต์ของ HudaKattan ไม่ใช่ทฤษฎีความงามที่ซับซ้อน แต่เป็นการลองผิดลองถูก และแบ่งปันเทคนิคการแต่งหน้าที่เธอค้นพบด้วยตัวเอง เช่น DIY hacks และ product testing นี่คือการเรียนรู้และการถ่ายทอดความรู้ในสไตล์ของดาวเทพเพียงอิง ที่ช่วยเร่งให้เธอประสบความสำเร็จสำหรับใครที่อยากถอดรหัส Personal Branding จากจุดแข็งในผังพลังชีวิตของตัวเองด้วยระบบศาสตร์จีนปาจื้อ ดูรายละเอียดคอร์สเรียน คลิกที่ลิงก์ตรงโปรไฟล์ช่อง หรือทักมาที่บ้านเขียวได้เลย